Fingermath by Teacher Nate ครู Nate พวกเราเรียนบวกกับลบตรงไปแล้ว สมมติว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งบวกสองเป็นสาม หนึ่งบวกสามเป็นสี่เออถ้าหนึ่งบวกสี่ นิ้วไม่พอ พวกเราต้องทำยังไงครับ วันนี้จะทำให้ดูว่าอะไรคือครอบครัวห้า ใช้กับบวกกับลบยังไงครับ เพราะว่าเลขห้าเท่ากับหนึ่งบวกสี่หรือว่าเลขห้าเท่ากับสองบวกสาม แล้วก็ ถ้าอยู่ในครอบครัวเลขห้าผมจะพูดว่าหนึ่งกับสี่ต้องเป็นคู่กันสองกับสามต้องเป็นคู่กัน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจำได้ครับ บวกหนึ่งต้องเท่ากับห้าลบสี่บวกสองต้องเท่ากับห้าลบสาม บวกสามต้องเท่ากับห้าลบสองบวกสี่ต้องเท่ากับห้าลบหนึ่งอย่างเช่น สี่บวกหนึ่ง นิ้วไม่พอแล้ว พวกเราต้องบวกห้าแล้วก็ลบสี่กลายเป็นห้า สี่บวกสองเหมือนกัน บวกสองคือบวกห้าลบสามกลายเป็นหก สี่บวกสามคือบวกห้าลบสองกลายเป็นเจ็ด สี่บวกสี่คือบวกห้าลบหนึ่งกลายเป็นแปด ถ้าเป็นลบพวกเราต้องจำได้ว่า ลบหนึ่งเท่ากับลบห้าบวกสี่ลบสองเท่ากับลบห้าบวกสามลบสามเท่ากับลบห้าบวกสองลบสี่เท่ากับลบห้าบวกหนึ่งเช่น ห้าลบหนึ่งไม่มีนิ้วลบได้ พวกเราต้องลบห้าแล้วก็บวกสี่เป็นสี่ห้าลบสองเหมือนกัน พวกเราต้องลบห้าก่อนแล้วก็บวกสามกลายเป็นสาม ห้าลบสามพวกเราต้องลบห้าก่อนแล้วก็บวกสองกลายเป็นสอง ห้าลบสี่พวกเราต้องลบห้าก่อนแล้วก็บวกหนึ่งกลายเป็นหนึ่ง พวกเราใช้วิธีเดิมครอบครัวห้าบวกลบหลักสิบเหมือนกันครับ สมมติว่าสี่สิบ บวกสิบ คือบวกห้าสิบเราก็ลบสี่สิบไปเป็นห้าสิบ สี่สิบบวกยี่สิบคือบวกห้าสิบเราก็ลบสามสิบได้หกสิบ สี่สิบบวกสามสิบคือบวกห้าสิบเราก็ลบยี่สิบได้เจ็ดสิบ สี่สิบบวกสี่สิบคือบวกห้าสิบเราก็ลบสิบได้แปดสิบ ถ้าเป็นลบพวกเราก็ทำเหมือนเดิม สมมติว่าห้าสิบลบสิบ ห้าสิบลบสิบคือก็คือลบห้าสิบเราก็บวกสี่สิบกลายเป็นสี่สิบ ห้าสิบลบยี่สิบก็คือว่าลบห้าสิบบวกสามสิบกลายเป็นสามสิบ ห้าสิบลบสามสิบก็คือว่าลบห้าสิบแล้วก็บวกยี่สิบกลายเป็นยี่สิบ ห้าสิบลบสี่สิบก็คือว่าลบห้าสิบแล้วก็บวกสิบกลายเป็นสิบ พวกเราลองทำหลายข้อด้วยกันนะครับ สมมุติว่า สิบสี่ บวกสิบสามโอเคพวกเราต้องบวกหนักสิบก่อนสิบ แล้วก็ฝั่งนี้สี่ต้องบวกสามพวกเราจำได้ว่าบวกสามหมายความว่าบวกห้าลบสองกลายเป็นยี่สิบเจ็ด สมมติว่า สี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบเอ็ดพวกเราต้องทำอย่างนี้ทำหนักสิบก่อน อ๋อพวกเราต้องบวกสี่สิบ บวกสี่สิบหมายความว่าบวกห้าสิบลบสิบ แล้วก็ฝั่งนี้ต้องบวกหนึ่งกลายเป็นแปดสิบสอง แล้วก็สมมุติว่าเป็นยี่สิบสามบวกสี่สิบสี่เหมือนกันพวกเราต้องทำหนักสิบก่อนโอเคยี่สิบบวกสี่สิบคือบวกห้าสิบแล้วก็ลบสิบ แล้วก็สามบวกสี่ก็คือว่าบวกห้าแล้วก็ลบหนึ่งกลายเป็นหกสิบ เจ็ด แล้วก็หกสิบสาม ลบสี่สิบเอ็ด พวกเราต้องทำสิบก่อนนะลบสี่สิบก็คือว่าลบห้าสิบแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ ก็ต้องลบหนึ่งกลายเป็นยี่สิบสองถ้าเจ็ดสิบหก ลบยี่สิบสี่ พวกเราต้องลบสิบก่อนยี่สิบแล้วก็ฝั่งนี้ต้องลบสี่ก็คือว่าต้องลบห้าแล้วก็บวกหนึ่งเป็นห้าสิบสองครับ ถ้าเป็น แปดสิบเจ็ดลบสี่สิบสามพวกเราต้องทำอย่างนี้พวกเราต้องลบสี่สิบก่อนลบสี่สิบหมายความว่าลบห้าสิบบวกสิบกลายเป็นสี่สิบ แล้วก็ฝั่งนี้ต้องลบสามลบสามหมายความว่าลบห้าแล้วก็บวกสองเป็นสี่สิบสี่ ถึงเวลาต้องดูว่าทุกคนเข้าใจจริงๆหรือเปล่า ข้อสอบที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่บวกสี่สิบสี่ เป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ สี่สิบสี่บวกสี่สิบสี่ต้องทำอย่างนี้ พวกเราต้องบวกสี่สิบก่อนบวกสี่สิบหมายความว่าบวกห้าสิบลบสิบกลายเป็นแปดสิบฝั่งนี้ต้องบวกสี่บวกสี่หมายความว่าบวกห้าลบหนึ่งกลายเป็นแปดสิบแปด ข้อที่สองอืม ยี่สิบสามบวกหกสิบสาม เป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ ยี่สิบสามบวกหกสิบสามเป็นแปดสิบหกครับ ข้อสุดท้าย อืม สามสิบสี่บวกยี่สิบเอ็ด เป็นเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ สามสิบสี่ บวกยี่สิบเอ็ด เป็นห้าสิบห้าครับ เก่งมากครับ ขอบคุณครับ